เปลวไฟลุกไหม้ป่าบริเวณภูเขาควายป่าสงวนแห่งชาติแขวงชัยสมบูรณ์ประเทศลาวค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วและขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมได้จนเกิดเป็นฝุ่นควันปกคลุมไปทั่วบริเวณทั้งในพื้นที่ในประเทศลาวและกระแสลมยังพัดพาเอาฝุ่นข้ามแดนมายังหลายจังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงของไทย สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสดาพบว่าจุดความร้อนในประเทศเมียนมามีมากกว่า 6,700 จุดและประเทศลาวสูงถึง 4,700 จุดส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM2.5 ค่ะ
PM ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในจังหวัดชายแดนติดกับแม่น้ำโขงของภาคอีสานนะครับไล่ตั้งแต่จังหวัดเลยไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยเฉพาะจังหวัดหนองคายนะครับที่พบว่ามีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงสุดในประเทศต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 แล้วครับวัดได้ 130 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ฝุ่นข้ามแดนที่เกิดขึ้นครับส่งผลกระทบกับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนครพนมและหนองคายครับประชาชนเริ่มมีอาการแสบตาแสบคอหายใจติดขัดนะครับแล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับหลายคนต้องหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเพื่อลดผลกระทบด้านสุขภาพ
สภาพอากาศทุกวันนี้ไม่ไหวเลยครับ มันแบบว่าฝุ่นละอองเยอะมาก เวลาหายใจเข้าออกจะคัดจมูก จะเป็นในโรคภูมิแพ้อยู่แล้วครับ
เป็นมากี่วันแล้วครับพี่
เป็นมาเกือบได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เทียบกับปีที่แล้ว ในปีนี้นี่ความรุนแรงปีไหนมากกว่ากัน
ปีนี้จะหนักหนักหนักมันหนักมาก เพราะเมื่อวานนี้เข้าไปที่ถ้ำแอ่นก็รู้สึกว่า หนักเหมือนกัน
ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาฝุ่นข้ามพรมแดนทำให้สภาพอากาศหลายจังหวัดริมแม่น้ำโขงปกคลุมไปด้วยหมอกควันเป็นบริเวณกว้างค่ะจนไม่สามารถมองเห็นฝั่งประเทศลาวซึ่งหน่วยงานในพื้นที่เร่งแก้ไขปัญหาเพื่อลดผลกระทบล่าสุดทางจังหวัดบึงกาฬประสานกับทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพื่อขอรับการสนับสนุนการปฏิบัติการดัดแปลงสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหาโดยเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมพร้อมประสานประเทศเพื่อนบ้านขอความร่วมมือแก้ไขปัญหาเรื่องการเผาและควบคุมไฟป่าเพื่อลดปัญหาหมอกควันที่ส่งผลกระทบข้ามแดนค่ะ